อ่ะ เอฟ ซี ขอบคุณกลุ่มคนชำนิคนบ้านเองครับผม คนบุรีรัมย์เน็ตบ้าน True Fiber True Wi-Fi ผม ติดตั้งได้ทุกพื้นที่ผมบ้านตัวเองบ้านเช่าคอนโดติดตั้งฟรี เพราะอุปกรณ์ผมย้ายมา ค่าย ย้ายค่ายมาใช้ True มีของแถมจ้าเริ่มต้น สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท แถมกล่องดูทีวี แถมกล่องดูทีวี True ไอ ดี ซิมเน็ตนอกบ้าน กล้อง ซี ซี ที วี ประกันอุบัติเหตุ ประกันชีวิต ประกันโจรกรรม ประกันภัยพิบัติ โดยตลอดการใช้งานนะผมนะครับ สนใจทัก สนใจ คลิกลิงก์ไลน์เลยผมนะครับเบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อผมนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด เก้า สอง ห้า สาม หนึ่ง ผมรับติดตั้งเน็ตบ้านทั่วไทยนะครับผม เอฟ ซี เนาะนะครับ เริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณเพจบอกสิบบอลไทยผมรู้จักบอลเป็นอย่างดี มาโน่เผยก่อนพาลูกทีมดวลกับ บุรีรัมย์นัดชิงช้อปปี้คัพ พุธที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ มาโน่ โพลกิ้ง โค้ชของกงอัน ฮานอย ในศึกวีลีกเวียดนามให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศ ฟุตบอลสโมสรอาเซียนที่จะเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในนัดแรกในวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ โดยโค้ชมาโน่ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมวันพรุ่งนี้ ผมรู้จักบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นอย่างดีเพราะเคยคุมทีมในไทยลีก ก็เจอกันตลอด แถมยังรู้จักนักเตะบุรีรัมย์ที่เคยร่วมงานกันที่ทีมชาติไทยเป็นอย่างดีด้วยเช่น หวังว่าแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่ดีสำหรับทีมสองทีมบุรีรัมย์ เป็นทีมที่มีชื่อเสียงมากในอาเซียนนะผมนะครับ ในรอบรองชนะเลิศที่ผ่านมาเราได้สนับสนุน เราได้รับสนับสนุนเป็นอย่างดีจากแฟนบอลและหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้น อีกครั้งในเกมวันพรุ่งนี้ แมตช์นี้จะเป็นแมตช์คุณภาพสูงอย่างแน่นอน เนื่องจากทั้งสองทีมมีผู้เล่นทีมชาติและผู้เล่นต่างชาติที่มีคุณภาพจำนวนมากนะผมนะครับ การแข่งขันพรุ่งนี้จะแตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงถ้าเทียบกันรอบแบ่งกลุ่มที่เราเคยชนะมาก่อน สองจุดหนึ่ง สองต่อหนึ่ง บุรีรัมย์มีการเปลี่ยนแปลงนักเตะเยอะ และเพิ่งคว้าแชมป์ไทยลีกมาได้ อารมณ์ระหว่างสองนัดจึงแตกต่างกันมากครับผมนะครับ มาโน่กล่าวตอบว่าในรอบแบ่งกลุ่ม เราพบกับบุรีรัมย์และชนะมา สองต่อหนึ่ง และเราเป็นแชมป์กลุ่ม จากนั้นทั้งสองทีมก็เข้าถึงรอบรองชนะเลิศและเอาชนะคู่แข่งในกลุ่มบีได้แสดงให้เห็นว่าผลงานของทั้งสองทีมสูสีกันดังนั้นผมคิดว่าเราน่าจะได้เล่นในบ้านเล่นในบ้านเกมที่สองซึ่งเราจะได้เปรียบเชื่อว่า ผมไม่เข้าใจว่าทำไมทีมของเราถึงไม่ได้เล่นในบ้านเกมที่สองทำไมนัดตัดสินแชมป์ถึงต้องไปเล่นที่บ้านของบุรีรัมย์นะครับ ส่วนเรื่องการไม่มีกองหน้าอย่างศุภณัฏฐ์ลงเล่นในกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาโน่กล่าวว่าศุภณัฏฐ์เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม การขาดหายไปของเขาถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของบุรีรัมย์อย่างไรก็ตาม พวกเขายังมีนักเตะชั้นยอดอีกหลายคนทั้งนักเตะทีมชาติไทยและนักเตะต่างชาติ บุรีรัมย์มีผู้เล่นสำรองสำรองจำนวนมากเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมนัดแรกครับผม เอฟ ซี นะครับขอบคุณเพจเฮงๆขายส่งลูกชิ้นปลาระเบิดบาทเดียวผม ขายลูกชิ้นง่ายๆไม่ต้องซื้อแฟรนไชส์ไม่มีข้อผูกมัด รับของราคาส่งได้เลยครับผม สั่งขั้นต่ำเพียง สิบห้า กิโลกรัมก็ได้ราคาสุดคุ้มนะครับผม พิเศษรับส่วนลดสุดปังสำหรับลูกค้าเก่าและใหม่ สั่งครบ ห้าสิบ กิโลกรัมลดทันที หนึ่งร้อย บาท สั่งครบ ร้อย กิโลกรัมลดน้ำหนักลดสั่งครบ หนึ่งร้อย กิโลกรัมลดหนัก ห้าร้อย บาท อยากมีธุรกิจของตัวเองเริ่มต้นง่ายๆกำไรดีแน่นอนส่งไวทั่วไทย พร้อมขายได้ทันที อยากมีรายได้รีบเริ่มเลยผม inbox เข้ามาที่เพจลิงก์เพจผมนะครับ ซี นะครับ และเบอร์ติดต่อผมนะครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง ห้า สอง แปด แปด ฮะ เอฟ ซี ขอบคุณเพจการเดินทางผมนิสัยการทำงานของคนรุ่นใหม่ หนึ่ง การเลิกงานตรงเวลานะครับ ขอบคุณเพจการเดินทางผมนิสัยการทำงานของคนรุ่นใหม่ การเลิกงานตรงเวลาควรเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องแปลก เรื่องที่แปลกคือการทำงานเกินเวลาเป็นประจำแต่ทุกคนมองว่าเป็นเรื่องปกติ การสั่งงานการคุยเรื่องงานในเวลาเลิกงานหรือวันหยุดเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะเขามองว่านอกเวลางานควรเป็นเวลาพักผ่อน และมีสิ่งอื่นที่ต้องทำให้ชีวิตไม่ได้แค่งานนะครับ เป็นคนที่เก่งเรื่องเทคโนโลยี ไม่ชอบการทำงานเอกสารมักจะเอางานเอกสารเป็นรูปแบบของไฟล์งานเพื่อง่ายต่อการทำงานหางาน และสะดวกกับคนทำงานนะผมนะครับ เป็นคนที่มองสุขภาพ จิตใน เป็นใบที่มองสุขภาพจิตในการทำงานมากกว่าสิ่งใด ถ้าเจอเรื่อง toxic มากๆ เจอเพื่อนร่วมงานแย่ๆ เขาจะมองว่าไม่จำเป็นต้อง อดทนและสามารถพาตัวเองออกมาได้เร็วนะครับ ชอบทำงานกับคนที่สามารถยืด ยืดหยุ่นได้ ไม่ชอบคนเคร่งจนทำให้คนร่วมงานอยู่ด้วยแล้วเครียดยืดหยุ่นเพื่อให้บรรยากาศทำงานผ่อนคลายนะผมครับ พวกเขามีวิธีการทำพวกเขามีวิธีการที่สามารถ ทำให้งานให้มันง่ายขึ้นเร็วขึ้นเหนื่อยน้อยลง ที่คนอยู่ มาก่อนอาจจะนึกไม่ถึงอาจใช้เทคโนโลยีอาจลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นนะครับ เป็นคนที่ใครดีกับเขาเขาจะดีกลับคืน ส่วนใครร้ายกับเขาเขาจะร้ายกลับคืน เช่นฟ้องหน้าฟ้องหัวหน้ามา ก็จะฟ้องกลับเช่นเดียวกัน เขามักจะเลือกเคารพคน คนที่ไม่ใช่แค่อายุที่มากกว่า แต่ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะ ผู้ใหญ่ที่รู้จักการวางตัว ผู้ใหญ่ที่มี อี คิว มากพอ มักจะมีความคิดไม่ตรงกับคนที่อายุมากๆ แต่จะแต่จะมีความคิดเห็นตรงกับคนวัยเดียว กันและสามารถทำงานร่วมกับคนวัยใกล้เคียงได้ดี เขาจะมองว่าการลาถ้ายังเป็นการลาตามสิทธิตามข้อตกลง ยังคงเป็นสิ่งที่สามารถลาได้ ถ้ามันไม่ได้เกินจำนวนครั้งและการลาไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ มะละกอ อิง ไหนตาม
กำลังมองหา
เป็นกรรไกรตัด
คนดัง คนดูเหมือนมีความสุข ฝากถึงเยาวชน พ่อแล้วพี่
มันคือบ่ขึ้นในระบบไหม เราส่งตลอดเลย ขอบคุณเพจ Power Your ครับผม Power Your ครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่ภู วิทยวัฒน์ ปีอ่อน อดีตนักฟุตบอลโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ชุดแชมป์ถ้วยพระราชทานผม หมวกนนทบุรีครับ ครั้งที่หก ที่ด่วนจากไปแบบไม่มีวันหวนคืน ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคตินะครับ ขอขอบคุณเครดิตจากราชวินิตบางแก้ว แฟนฟุตบอลคลับนะ เอฟ ซี นะ ขอขอบคุณเพจ มิสเตอร์แอ c เซสเซอรีนะครับผม ขอบคุณเพจมิสเตอร์แอ c เซสเซอรีนะครับผมนะครับ ผมร่วงแก้ไขได้จริงหรือสาเหตุการดูแลรักษาการดูแลรักษา สาเหตุการดูแลรักษาผลิตภัณฑ์ที่แนะนำ คำถามเยอะยอดฮิตคำถามยอดฮิตนะครับ ผมร่วงเยอะมากใช้แชมพูอะไรดี เครียดจนผมร่วงจะกลับมาดกเหมือนเดิมได้ไหม ทาน ไบโอติกช่วยจริงไหม คำตอบขึ้นอยู่กับสาเหตุ การรักษาผมร่วงให้ได้ผลต้องเข้าใจว่าเกิดจากอะไร และแนวทางที่ตรงจุดบอกต่อเสมอครับ สาเหตุของผมร่วงที่คำถามพบบ่อย สาเหตุรายละเอียดคือกรรมพันธุ์ เอ จี เอ พบมากในผู้ชายและผู้หญิง วัย สามสิบ กว่า ฮอร์โมน ดี เอช ที ทำให้รากผมหดเล็กลง ผมร่วงจากความเครียดพักผ่อนน้อยมักเกิดชั่วคราว แต่ถ้าเรื้อรังอาจกระทบต่อฮอร์โมนร่วมด้วยนะครับ ขาดวิตามิน แร่ธาตุโดยเฉพาะไบไบโอติก ซิงค์ ธาตุเหล็กหลังคลอดวัยทอง การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศทำให้ร่วงทั่วศีรษะ ภาวะไทรอยด์ภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง ต้องพบแพทย์เฉพาะทางเพื่อวินิจฉัยนะครับ วิธีดูแลรักษาเส้นผมให้กลับมาแข็งแรง หนึ่ง รักษาจากภายในวิตามินแบบรักษาจากภายในวิตามินแบบรับประทาน ผลิตภัณฑ์จุดเด่นลิงก์วิต้าไบโอติน ห้าพัน มิลลิกรัม เสริมไบโอตินเข้มข้น บำรุงรากผมและเล็บ คลิกซื้อผมนะครับ สวิเซอร์แฮร์สกินเนซัลรวมซิงค์บวกวิตซีไบโอตินนะผมนะครับ ทานต่อเนื่อง สองถึงสาม เดือน เพื่อเห็นผลเรื่องผมขึ้นใหม่และลดผมร่วงนะครับ ดูแลจากภายนอกทาสเปรย์แชมพูผลิตภัณฑ์จุดเด่นลิงก์ช้อปปี้ครับผมเลโก้แชมพูเลโก้แฮร์โปรเทคโปรเทคทีฟแชมพูปรับสมดุลหนังศีรษะกระตุ้นรากผมคลิกซื้อผมนะครับ มีน็อกดิซี่นะผมนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ล็อกกินฟาร์ม ยาแก้ผมร่วงที่ เอฟ ดี เอ รองรับเห็นผลภายใน สามถึงหก เดือน ซื้อให้ผมนะครับ เป็นแอมเพซิลคอฟเฟรนแชมพูทีหนึ่งคาเฟอีนเข้มข้นกระตุ้นผมแข็งแรงคลิกซื้อนะ เอฟ ซี นะนะครับ สมุนไพรเกาหลีเข้มข้นปลอดภัยจากสารเคมีนะครับ แนะนำใช้คู่กับวิตามินเพื่อเสริมประสิทธิภาพการฟื้นฟูทั้งระบบ เคล็ดลับเร่งผมขึ้นลดร่วง พบแพทย์แนะนำสระผม สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ด้วยแชมพูอ่อนโยน นวดศีรษะเบาๆวันละ ห้าถึงสิบ นาทีด้วยปลายนิ้วนะครับ หลีกเลี่ยงการไดร์ดัดหรือกัดสีนะครับ เลือกแปรงที่นุ่มไม่ดึงรากผม พักผ่อน หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันลดน้ำตาลและอาหารแปรรูป ดื่มน้ำวันละสองลิตรขึ้นไปนะครับ สรุปผมสรุปผมร่วงรักษาได้ถ้าเริ่มต้นอย่างถูกวิธี การดูแลเส้นผมให้กลับมาดกดำไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่ต้องเข้าใจสาเหตุและเลือกการดูแลอย่างถูกจุด ทั้งจากภายในและภายนอกโดยเฉพาะถ้าเริ่มมีอาการร่วงมาก ถ้ามีอาการร่วงมากผิดปกติ อย่ารอให้ศีรษะบางแล้วค่อยรักษาเพราะรากผมที่ตายแล้วปลูกยากมากนะครับ